ตอนนี้อเมริกาเริ่มจะทำเราทันแล้วทุกคน <laughs> ที่ผมบอกมาตลอดเวลาว่า เออ ยุโรปกับอเมริกาโคตรล้าหลังเลยเรื่องการการขายออนไลน์นะครับ ผมไปถึงก็เวลาตื่นตัวเว้ยเขาเริ่มจะทันเราละเขาเริ่มจะถ้าใครยังไม่เริ่มเริ่มตอนนี้เลยทำไมเพราะว่าอเมริกาเริ่มจะมาเริ่มไลฟ์ขายของออนไลน์แล้วคุณ get ป่ะ เพื่อนๆ get ป่ะเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มจะแล้วแล้วแถมนะพี่เล่าให้ฟังพวกเธอฟังยัง เล่าให้ฟังยังอเมริกาเธอนั่งนั่งนั่งเออ
ที่เขาตกใจกันใหญ่ว่ามีการ
ใช่เขาไอ้แกรี่วีแกรี่วีเป็นแบบโซเชียลมีเดียคนเบอร์หนึ่งของอเมริกาใช่ไหมลองเช็คเสียง เขาก็บอกว่าเขาไปขึ้นออกรายการสื่อใช่ไหมแล้วก็สื่อก็บอกว่าเออเขาก็บอกว่าเนี่ยอเมริกาเราเริ่มจะไลฟ์ขายของแล้วนะเทรนด์มาปีหน้าสองพันยี่สิบห้านะมันจะ โอ้คนจะไลฟ์ขายของออนไลน์กันเยอะขึ้นสื่อแม่งไม่เชื่อสื่ออเมริกาใหญ่ๆบอก กูไม่แทบจะบอกมันไม่มีทางเชื่อไม่จะขายได้เหรออะไรเงี้ย ผมดูแล้วแม่งอยู่หัวเราะเยาะอยู่ในใจเพราะว่า เราทำกันมาจะไม่รู้กูปิดมันเป็นพันล้านจะเป็นพันล้านอยู่แล้วน่าจะเกินพันล้านด้วยแล้วก็ประเทศเราก็แต่ผมเป็นคนทำแรกๆเลยนะผมเป็นคนที่แบบเริ่มขายจริงๆจังๆแล้วก็ตอนนั้นปิดยอดทีนะวันๆนะคุณหนึ่งล้านถึงสามล้านอ่ะโอเคป่ะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนวันนี้อาจารย์บัณฑิตสอนฟรีโอเคไหมอย่างแรกเลยนะครับทุกคนอันนี้ผมพูด เอ่อยังไม่ต้องพูดถึงกล้องใหญ่นะโอเคนะทุกคนจะสอนให้ทุกคนทำได้หมดทำได้แบบง่ายๆนี่เป็นเบื้องต้นของการขายของออนไลน์นะครับ สมผมจะเอาตัวอย่างอันนี้มาเป็นเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือเข็มขัดดัดหลังของผมเองนะครับผมเป็นคนทำเอ่อก็คือเป็นสินค้าที่ผลิตโดยของบริษัทผมเองนะครับก็คือบริษัท Hercules บริษัท Hercules ก็คือชื่อของผมเองเลยนะครับชื่อชื่อบัณฑิต Hercules มีอยู่ช่วงหนึ่งผมแบบบ้า Hercules มากนะครับแต่ตอนตอนหลังเปลี่ยนเป็นกัปตันอเมริกาก็เลยแต่ก่อนตอนนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนฉายาตัวเองเป็นบัณฑิต Hercules นะครับแล้วก็ตั้งบริษัท Hercules ขึ้นมาผลิตอุปกรณ์การกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อเอ่ออันนี้เข็มขัดดัดหลังนะครับก็คือการดัดหลังให้ให้หลังตรงนะครับหรือไม่ก็เป็นแทมโพลีนนะครับนี่ก็คือเอ่อให้ดูนี่ก็คือแทมโพลีน ที่ ที่เอ่อเป็นสินค้าจับต้องได้ของบริษัทผมนะครับก็คือไม่ได้ขายเราไม่ได้ขายเฉพาะเอ่อ เราไม่ได้ขายเฉพาะ เอ่อสินค้าดิจิทัลอย่างเดียวนะครับก็คือถ้างั้นเนี่ยเอาให้ตกลงคนเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับคือสิ่งสิ่งที่ผมจะสอนวันนี้เนี่ยไม่ได้สอนสำหรับเอ่อสำหรับคนที่ขายของเอ่อขายดิจิทัลไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องขายคอร์สหรือว่าขายอีบุ๊ก ขายของที่จับต้องได้ก็ได้นะนี่สมมุติว่ากล้องของคุณนะอ่านี่ใช้กล้องมือถือนะอ่าที่เราควรจะตั้งเข้าใจกันวันนี้นะครับทุกคนที่ผมจะสอนนะข้อแรก ผมสอนคุณใน basic ยังไม่ยังยังไม่ลงลึกเรื่องของการที่จะต้องใช้กล้องใหญ่โอเคไหมไม่ต้องใช้กล้องใหญ่คราวนี้มันวุ่นวายแล้วคุณต้องผ่านคอมพิวเตอร์แล้วคนนี้ต้องจัดแสงเป็นละอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอันนี้ใช้กล้องธรรมดานะครับใช้กล้องมือถือธรรมดานะครับผมแนะนำว่าปรับหน้า เอ่อใช้กล้องหน้าของพวกเอ่อ vivo oppo นะครับมันกล้องมันดีมากนะครับกล้องมันดีมันทำให้คุณหน้าสว่างรูกล้องมันจะเล็กนะครับแต่ว่า iPhone รุ่นเก่าๆเลิกไปเลยนะครับ iPhone รุ่นเก่าๆมันจะทำให้หน้าคุณมืดแล้วมันจะไม่มีใครอยากดูโอเคไหมข้อหนึ่งคือหน้าต้องสว่างโอเคไหมหน้าต้องสว่างแสงต้องถึงเวลาแม่งแสงไม่ถึงก็คือขายของคุณขายไม่ได้ เข้าใจป่ะเวลาผมคุณไปเปิดบูธที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นในในออนไลน์หรือของจริงหรือว่าคุณเจอตัวคนจริงๆไปขายของตามงานวัดหรือตามตลาดตามอะไรก็ตามถ้าคุณอยู่ในซุ้มมืดๆของคุณจะขายไม่ได้ โอเคไหมนี่ข้อสำคัญเลยเพราะว่าคนจะรู้สึกไม่ดีคนจะรู้สึกเออแล้วเขาเห็นของคุณไม่ชัดเวลาของเห็นของคุณไม่ชัดเขาจะไม่ซื้อแล้วก็อย่าคุณเคยไปร้านที่มันร้านแบบมืดๆไหมเคยแบบว่าร้านเข้าไปแล้วแม่งพยายามประประหยัดไฟอะประหยัดไฟแล้วมันก็มืดๆแล้วมันก็ดูเหมือนผีหลอกเคยเห็นป่ะแบบว่าเคยเข้าไปในร้านแบบนั้นเราอยากจะเดินออกเลยเลยมันเรารู้สึกว่าของมันเก่าด้วยเรารู้สึกของมันของมันไม่น่าซื้อของมันเก่าของมันแบบเออคงจะเสียมั้งอะไรแบบนี้ของมันแล้วเวลาคนมันไม่อยากซื้อของเก่าไงคนยิ่งคนไทยยังไม่ชอบซื้อของเก่าอย่างมากเลยนะครับคอนโดเก่าไม่ซื้อเอ่ออะไรที่เป็นมือสองไม่อยากซื้อนะครับเพราะฉะนั้นหน้าสว่างแสงต้องถึงอันนี้ก่อนมาก่อนเลยนี่ดูอันนี้นะถ้าถ้าอันนี้ อันนี้คือแล้วก็ข้อสามคนจะต้องน้ำลายไหลเมื่อเห็นสินค้าคุณ เข้าใจป่ะไม่น้ำลายไหลก็ต้องอยากได้อะไรบางอย่างนะครับมันจะต้องมันจะต้องมันจะต้องเห็นถ้าเป็นอาหารเนี่ยมันง่ายง่ายหน่อยเพราะว่าคุณสามารถอย่างเห็นบางหาซันอย่างนี้ไหมเขาเขาพยายามล่อคุณตอนกลางคืนหาเขาเอาแบบเอาเข้ากล้องให้เห็นเลยเอาแบบเอามาจ่อหน้ากล้องอย่างนี้แล้วคนต้องเห็น product คุณชัดเข้าใจป่ะข้อสามคนต้องเห็นสินค้าคุณชัดยิ่งถ้าเป็นสินค้าอาหารเนี่ยจ่อเข้าไว้ใกล้กล้องกล้องอย่าไปแบบข้อผิดพลาดคือเขามายืนสื่อขืนอย่างนี้รู้ป่ะถือเวลาเวลาโชว์คนเนี่ยโชว์สินค้าคนแล้วมายืนจริงเนี่ยแค่เนี้ย แค่เนี้ย อ่ะสมมตินี่นี่คือเข็มขัดดัดหลังใช่ไหม นี่ผมแนะนำเลยนะความจริงอ่ะจะบอกไว้ว่าเข็มขัดดัดหลังก็คืออะไร คนส่วนใหญ่อ่ะหลังค่อมคนส่วนใหญ่เดินหลังค่อมแล้วมันไม่มันเป็นมันทำให้ ทำให้ไอ้ทำให้ทำให้เสียบุคลิกยิ่งผู้ชายนะครับผู้ชายถ้ายืนหลังอ่ะ อันนี้ผมผมกำลังเล่าสรรพคุณแล้วเห็นปะเล่าสรรพคุณแล้ว คุณต้องเล่าสรรพคุณคุณจะต้องมีการสาธิตแล้วไม่ใช่ถืออย่างนี้ไม่ถืออย่างนี้เขาถึงอย่างนี้ถือใกล้ๆคืออะไรวะสมมติว่าอันนี้อันนี้เราไม่รู้ว่าแม่งทำให้มันน้ำลายไหลยังไงวะเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรยกคนไม่รู้อยู่ยกทรงป่ะเนี่ยอะไรเนี่ยมันมันมันดิบมาขายยกทรงป่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่ โลโก้ก็เท่แล้วตัว H เห็นป่ะตัว H Hercules เนี่ยเป็นเป็นฉายาของเองตัว H เนี่ยออกแบบอ่ะมันคืออะไรคือมันคือเข็มขัดดัดหลังนะครับก็คือว่าคุณใส่เข้าไปแล้วคุณจะ อะไรคุณจะหลังตรง train หลังตัวเองเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยถือถึงบอกให้ให้หลังตรงๆนะจ๊ะถึงบอกให้หลังตรงๆนะเขาก็ไม่ทำนะเขาก็ทำได้แป๊บเดียวใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องมีการสาธิตหน่อยครับวิธีวิธีพอข้อสี่คือสาธิตสินค้าถ้าสินค้าของคุณเนี่ยเออเป็นเป็นสินค้ากินมันก็ง่ายเลยใช่ไหมก็โชว์ให้เขาดูเนี่ยใกล้ๆเนี่ยถ้าเป็นสินค้าสมมตินี่เป็นสมมตินี่เป็นสินค้ากินเป็นอาหารใช่ไหมคุณก็โชว์ให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม คุณสามารถมันมันน่าน่าสนใจกว่าถ้าเกิดแม่งมาถือแค่เนี้ยมันคืออะไรวะถือแค่เนี้ยเขาจะคนส่วนใหญ่มันพลาดตรงนี้ไงเขาไม่รู้ตัวด้วยนะเขามานั่งถือตรงเนี้ยเพราะว่าเขา อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ต้องถือแบบนี้นี่เพราะกล้องคุณจะต้องเปลี่ยนเหมือน director director มันต้องเปลี่ยนมุมกล้องตลอดเวลาไม่งั้นมันน่าเบื่อใครไปนั่งดูหนังแม่งกล้องเดียวอย่างนี้เราก็นั่งแช่อยู่นะโคตรน่าเบื่อเข้าใจเปล่า คุณจะต้องทำให้กล้องมันน่าสนใจทำให้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า ผมไม่มีวิธีการไม่ได้ทำอาหารใช่ไหมผมก็จะสาธิตแบบเนี้ย เวลาเวลานะครับทุกคนใส่ใส่นี่นะเวลาใครที่หลังชอบหลังค่อมๆเหมือนผู้ชายผู้ชายบางคนแม่งเดินหลังค่อมผู้หญิงก็เป็นนะเพราะเดินหลังค่อมนี่แม่งเสียราศีอะเสียเสียเงินอะ เงินหายไปหมดอะสมมุติว่า คนที่มันชอบเดินหลังค่อมอะคราวนี้สาธิตคุณต้องสาธิตข้อสี่ต้องสาธิต นะนี่สมมติว่าคนมันเดินหลังค่อมอย่างเงี้ยคนไทยชอบเป็นนะผู้ชายไทยชอบเป็นชอบเดินแบบเดิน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 เจอผู้ใหญ่ก็ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นนะบอกเลยเพราะไม่เสียบุคลิกมากเลยใครมีใครมีลูกมีหลานนะอย่าให้ลูกเดินหลังค่อมโอเคป่ะเสียบุคลิกเงินทั้งหายเป็นล้านอ่ะถ้าเกิดไม่ดูไม่ต้องเดินหลังตรงเท่ๆอย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์บัณฑิตอะครับวิธีการ train ครับแล้วผมบอกได้เลยคนไม่เป็นทำยากมากเลยโอเค คนอ่ะส่วนใหญ่พอมัน train ตัวเองไม่ได้ไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก คุณก็ใส่อันนี้นะใส่ไปข้างไปในเสื้อนะใส่เข้าไปไม่ใช่ออกนอกเสื้ออย่างนี้นะแล้วใส่ทั้งวันอ่ะใส่ทั้งวันแล้ว train ตัวเองประมาณ เอ่อสองสามอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งรับรองเดินหลังเท่เลยคราวนี้เขาหนังแล้วมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมีประโยชน์ต่อทำให้คุณหายใจดีขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ต่อเอ่อมีประโยชน์ต่อ เอ่ออะไรอ่ะบุคลิกภาพนะครับคนไปที่ไหนคนก็มองคุณเป็นผู้นำจากปกติ สามพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นี่นะครับ ทีมงานผมทำเอ่อ feature มาอันนี้ก็ขายของตัวเองด้วยนะครับไหนๆสอนแล้วก็ขายของตัวเองใครสนใจก็เหลือแค่เจ็ดอันเท่านั้นนะครับ ซี เอฟ ได้นะครับที่นี่คราวนี้อาจจะสอนต่อนะครับในระหว่างสอนในระหว่างที่ผม ผมเอ่อผมสอนไปผมก็จะใช้ตัวผมเองนี่แหละสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะทำไมคุณจะต้องบอกราคา แล้วบอกราคา บอกเด็ดขาดไปเลย เวลาบอกราคาบอกเด็ดขาดไปเลยที่คุณไม่กล้าขายอ่ะเพราะคุณกลัวขายไม่ได้ใช่ไหมล่ะคนส่วนใหญ่มันมันคนส่วนใหญ่เนี่ยขายที่บอกว่าไม่ชอบขายเพราะอะไรในใจเขาลึกๆกลัวว่าขายไม่ได้ อ่ะถ้ากลัวขายไม่ได้ให้ทำแบบนี้นะครับกลัวขายไม่ได้ให้คิดว่าคุณกำลังช่วยคน คุณกำลังช่วยคนให้คิดว่าคุณกำลังช่วยคนจำไว้อ่ะบอกต้องบอกราคาเต็มนะครับต้องบอกราคาเต็มและราคาโปรโมชั่น โอเคไหมราคาเต็มอย่าลืมบอกเพราะว่าคนต้องรู้มูลค่าของมัน คนต้องรู้มูลค่าของมันว่ามูลค่ามันสูงกว่าราคาที่เขาได้เพราะอะไรคนจะรู้สึกชนะคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ของดีมาในราคาถูกเว้ยในราคาที่ในราคาคนไม่มีใครเขาอยากจะแบบซื้อของราคาแพงเกินไปเก็ตปะ เอ่อถ้าเกิดไปคุยกับเพื่อนแล้วเฮ้ยมึงซื้อมาขนาดนี้เลยเหรอวะ กูซื้อมาแค่นี้เองโอ้โหมันเจ็บใจใช่ไหมมันเจ็บใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องบอกราคาเต็มและบอกราคาพิเศษนะครับพอคุณบอกปุ๊บบอกราคาคุณจะต้องบอกวิ คุณจะต้องมี call to action ข้อสามไอ้ข้อห้าละข้อหกหรือว่าข้อหก ข้อหกคือ call to action call to action คืออะไร เขาต้องรู้แล้วว่าจะซื้อได้ยังไง โอเคไหมเขาต้องรู้ว่ามีกี่อัน มีมีมีข้อจำกัดยังไงบ้าง ไม่ใช่บอกว่าเออของนะมีเยอะแยะไปหมดเลยจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วก็ราคานี้ก็เมื่อไหร่ก็ได้หมดเลยไม่ใช่ ราคาดีต้องต้องจำกัดเวลา ราคาดีต้องจำกัดเวลามันไม่ใช่มีแบบมั่วซั่วค่าของมันของมันมีตลอดเวลาคนจะไม่ซื้อ คุณกำลังช่วยเขาตัดสินใจจำไว้เลยคุณกำลังช่วยคนเวลาคุณขายคุณต้องทำใจได้ละ ถ้าคุณกลัวการขายคุณจะไม่มีทางรุ่งในชีวิต โอเคป่ะเพราะมนุษย์ทุกคนขายหมด มนุษย์ทุกคนแม้แก่ถึงไปถึงนักการเมืองนักการเมืองก็ยังต้องขายตัวเองนะครับ ทุกไม่ว่าหรือว่าคุณเป็น leader เป็นผู้นำที่ไหนผมเป็น conductor นะผมยังต้องขายตัวเองเลยเข้าใจป่ะต้องขายตัวเองว่าทำไมเขาต้องมาฟังผมอ่ะทำไมผมสั่งการแล้วเขาต้องฟังผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเออสั่งแล้วเขาก็ทำทุกครั้งนะครับไม่ใช่เพราะว่าเราต้องขายไอเดียว่าเฮ้ย คุณไม่ได้ทำเพื่อบัณฑิตนะคุณทำเพื่อจุดๆๆยังไงก็ทำจริงๆก็สุดท้ายก็ทำเพื่อตัวเขาเองแหละหรือว่าทำเพื่อสิ่งบางอย่างแต่ว่า ทุกอย่างคุณจะต้องขายเป็น นะครับคุณถ้าคุณขายไม่เป็นคุณเพราะแต่ว่าการขายเนี่ยมันมีวิธีการแบบ อะไรอะที่มันไม่คือเวลาคนคิดถึงเรื่องการขายเขาจะคิดถึง เซลแมนที่มันตื้อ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 ใช่ไหม เวลาคุณคิดทำไมทำไมทำไมคุณไม่ชอบการขาย ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ชอบการขายเพราะว่าเวลาเขาคิดถึงการขายเขากำลังคิดถึงคนที่มันชอบตื้อเอ่อหรือว่าอาจจะเป็นพวกขายตรงอะไรเงี้ยที่ชอบแบบว่าเจอหน้าแล้วก็จะแบบอ้าปากให้ไปเป็น downline อะไรอย่างงี้หรือว่าเวลาเขาจะเกลียดคำว่าขายเพราะแบบนี้แล้วก็มันถูกปลูกฝังมาในโรงเรียนไงว่าเอ่อพวกไม่รู้ในเมืองไทยเป็นยังไงแล้วแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยคือโรงเรียนส่วนใหญ่จะไม่ชอบคนที่ขายของหรือเซลแมนจะค่อนข้างดูถูกเข้าใจป่ะพวกยิ่งพวก professor อาจารย์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะชอบเกลียดการขาย ซึ่งมันก็ถูกปลูกฝังมากลับมาให้นักเรียนด้วยเอ่อแต่ว่าผมบอกได้เลยถ้าเราไม่ขายอะไรก็ตามไม่สามารถการขายมันคือการโน้มน้าวคนอื่นโอเคไหมโน้มน้าวคนอื่นให้เห็นตามเราแต่ถ้าคุณไม่ไม่รู้จักการที่จะโน้มน้าวคนอื่นได้คุณจะไม่มีทางรุ่งเลยไม่ว่าจะไม่มีถ้าคุณไม่สามารถพูดให้คนอื่นเนี่ยมาคิดในแนวเดียวกับคุณได้คุณจะไม่ชีวิตจะไม่มีทางรุ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือใครก็ตามที่คุณจะอย่างวินสตันเชอร์ชิลรู้จักป่ะคานธีอย่างเงี้ยวินสตันเชอร์ชิลผู้นำดังๆของโลกผู้ เวลาผมพูดถึงนักการเมืองผมพูดถึงคนแบบนั้นนะคนนั้นคือรัฐบุรุษตัวจริงนะครับคนแบบนั้นผมไม่ได้พูดถึงนักการเมืองที่คุณคิดถึงในประเทศไทยมันไม่ได้คิดถึงแต่ว่า เอ่ออย่างเชอร์ชิลเนี่ยเขาต้องให้ให้ โน้มน้าวให้คนทั้งประเทศ เชื่อว่าการต่อสู้กับฮิตเลอร์มันเป็นเรื่องที่ใช่การที่ไม่ยอมแพ้กับฮิตเลอร์การที่การไม่งั้นเดี๋ยวโลกยุโรปไม่ทั้งยุโรปเป็นของฮิตเลอร์หมดแต่สรุปกลับมาเรื่องของเราดีกว่า <laughs> สรุปคุณข้อหนึ่งถ้าเอ่อข้อต่อไปถ้าคุณอยากจะ ให้เก็บไว้เลยนะข้อนี้นะหลักคิดนะ คือถ้าคุณให้ทำตัวให้ชอบการขายถ้าทำตัวไม่ได้ก็คือคิดว่าเราขายเราช่วยเขา เรากำลังช่วยแก้ปัญหาให้เขา เพราะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันแก้ปัญหามันควรจะใช้กันทั้งครึ่งประเทศอ่ะคนไทยแม่งคนผู้ชายไทยชอบเดินหลังค่อมอ่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงก็เป็นนะผู้หญิงก็เป็นมันทำให้เขาเสียบุคลิกอ่ะแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรมันเดินเป็นอย่างนี้กันทั้งประเทศนะแล้วมันคือมาจากโรงเรียนอ่ะมาจากมหาลัยที่สอนให้แบบเดินกับผู้ใหญ่ก็ต้องเนี่ย story มันคือผมเห็นคุณพ่อคุณแม่ เครียดกับไอ้ vibration ที่ไม่ดีที่บ้านนะคือไข่ข่าวนี่มันคือขยะหรือว่าผู้คน ผมไม่ไม่ฟังข่าวทำไมชีวิตผมดีจะตาย เพราะคุณไม่คุณไม่คุณฟังข่าวอะไรอะไรแต่มันที่มันไร้สาระมันไม่จำเป็นต้องรู้อะครับเอาเอาเวลาไปเรียนผมตอนเช้านะผมจิตใจปลอดโปร่งนะผมจะเรียนเรื่องจิตวิญญาณผมจะแบบชอบฟังอะไรที่มันเป็นแบบ นั่งสมาธิแล้วก็ทำอะไรโหจิตคุณเอ้ยแบบชีวิตอยู่กับมีแต่มีแต่ความสุขแล้วก็เงินไหลเข้ารวยขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วก็เสกอะไรก็ได้เสกได้คุณจะมีสติมีสมาธินะครับเป็นคนที่แบบเป็นคนที่จิตแน่วแน่จิตนิ่งนะครับแล้วก็นั่นแหละคือคือประโยชน์ของการที่มี vibration ดีนะครับถ้าใครสนใจก็ อันนี้นะครับ สรุปคือ story มี story back คือพอพอผมแม่แม่ผมเนี่ยใช้แล้วโคตร happy อ่ะใช้แล้วบรรยากาศในบ้านนี่โคตรเย็นนะสบายไม่มีการทะเลาะใช่ไหมเล่าผลลัพธ์เห็นไหมเล่าผลลัพธ์ผมแล้วก็ก็เลยลูกศิษย์ของผมก็มาเห็นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มัน genius เจ้าเจ้าพอลล่าบอกเลยอันนี้ genius เป็นไอเดียที่ genius มากคือมีใครที่ไหนอ่ะคือทำเป็น ยู เอส บี set อ่ะขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นเป็นเพลงคลาสสิกนะรวมกันแล้วก็เป็น อันนึงประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมก็แปดชั่วโมงอ่ะ
จะมียี่สิบเพลงยี่สิบเอ็ดเพลงสองเซตแล้วก็สิบเจ็ดเพลงหนึ่งเซต
มูลค่าเป็น แล้วไม่แต่ออเคสตราทั้งวงนะอันนี้คือมูลค่ามหาศาลนะทุกคน มูลค่ามหาศาลมูลค่าที่แบบว่า ผมออเคสตราที่ผมเลือกเองที่แบบเพลงของเพลงที่มันเล่นดีจริงๆอ่ะผมไม่ได้เอาไม่ได้เป็นเพลงแบบพวกที่มันมีอิเล็กทรอนิกส์เก้งกองแกงกองแกงเคยเห็นป่ะเคยฟังป่ะเพลงพวกที่มันเปิดรายนานร้านนวดอ่ะทุกคนเคยเห็นป่ะที่มันเป็นหรือว่า อันนั้นฟังไม่ได้หรอกฟังแล้ว โอเคอันนี้ก็คือจะทำให้คุณฟังแล้วคุณจะรวยขึ้นบอกเลย ครับอันนี้ก็มีสี่ category นะแบบแบบสมาธิก็แบบ ช้าสุดนะครับก็เป็นเริ่มเป็นเป็นเป็นแบบสำหรับคนนั่งสมาธิประกอบการนั่งสมาธิใจเย็นก็แบบว่าผ่อนคลายธรรมดานะครับ แล้วก็เร็วขึ้นมาหน่อยก็เป็นอารมณ์ดีอันนี้ก็กระปี้กระเป๋าเปิดตอนเช้านะครับแล้วก็ทรงพลังนี่ก็สำหรับแบบฮึกเหิมฮึกเหิมอันนี้ก็แบบออกกำลังกายได้ โอเคก็ เทคนิคนะเทคนิคก็คือการ เล่า story บอกสรรพคุณนะครับบอกสรรพคุณ เอาที่มันแก้ปัญหาคนได้จริงๆ เข้าใจไหม key คือแก้ปัญหาคนได้จริงๆบอกว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วประโยชน์ของคนที่ deliver ได้คืออะไรแล้วบอกราคานะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
วันนี้เหลือเจ็ดพันเก้าค่ะอาจารย์
สามสามอันแรก เจ็ดพันเก้าร้อย พี่ว่ามันมันราคานี้ต่ำไปสำหรับสำหรับอันนี้นะครับเจ็ดพันเก้าร้อยโปรโมชั่นปกติเราขายกัน เก้าพันเก้าร้อย โอเค
ใช่
สามอันแรก เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็เอ่ออันอันต่อไปก็ เก้าพันเก้าร้อย นะครับจริงๆพี่จำได้นะ หมื่นห้าพัน ตอนที่ออกมาใหม่ๆราคาเต็ม
ใช่ค่ะราคาเต็มหมื่นห้า
หมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าวันนี้ให้ให้ที่คุณจะได้คือเอ่อ ยู เอส บี ทั้งหมดนะอันนี้จะไม่ไม่ผลิตแล้วนะครับทุกคนก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็หมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ให้ไปเลย เป็นโบนัสอันนี้เสียงดีมากนะ ไอ้ soundbar อันนี้เนี่ย soundbar นี้คุณไม่ต้องเสียบปลั๊กก็เสียบชาร์จเหมือนกับมือถือของคุณนะแล้วก็เอาไว้ไว้ที่ไหนก็ได้เสียบไปไว้ในห้องน้ำไปไว้ข้างนอกเสียงดังมากนะแล้วเสียงดีมากเล่นเล่นเพลงออเคสตรานี่ยังโอเคเลยฟังดีมาก key คืออันนี้นะครับสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือถ้าคุณขายสินค้าดิจิตอลทำไง ถ้าคุณขายสินค้าที่มันจับต้องไม่ได้คอร์สออนไลน์มันจับต้องไม่ได้นะ คุณจะต้องใส่ปกใช่ไหมอ่ะสมมติว่าถ้าคุณมีกล้องใหญ่คุณก็ให้มันจะเริ่มยุ่งละมันจะเริ่มยุ่งมันจะเริ่มต้องมีคนที่แบบอ่าทำโปสเตอร์ขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่กล้องแต่โอเคนะคุณต้องทำโปสเตอร์สวยเพราะฉะนั้นนะคือ key คือโปสเตอร์สวย เอ๊ะเธอมีภาพที่มันกลับด้านแล้วยัง ทำมาหน่อย เอ่อมีโปสเตอร์ที่สวยยิ่งโปสเตอร์สวยคุณจะขายดีโอเคถ้ามันเป็นสินค้าดิจิตอล คุณจะต้องทำโปสเตอร์สวยที่คุณดูเลยหน้าคุณนะคุณจะต้องหาที่มันหล่อและสวยที่สุด โอเคไหมไอภาพไม่หล่อไม่สวยไม่เอาโอเคคอร์สเนี่ยขายดีมาก Content Genius นะครับหนึ่งร้อยเทคนิคทำทำไลฟ์ให้รวยดังปังรวยนะครับ ทำโซเชียลให้ปังดังรวย อ่ะอันนี้คือคอร์ส Content Genius ผมให้ร้อยเทคนิคแบบรัวๆเลยอะว่า ทำให้ดังปังรวยทำยังไงนะครับ แล้วก็ คราวนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับไลฟ์นี้ นะครับไลฟ์นี้ก็คือ คุณจะได้ของจับต้องได้ไปด้วยนี่เป็นคู่มือเป็น checklist ที่ให้กับคนในคอร์สเท่านั้นคนที่คอร์สมาเจอตัวเท่านั้นแล้วคนอื่นไม่ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยแค่อันนี้อันเดียวนะผมขาย สามพันเก้าร้อย ขายขายเป็นเป็นไม่รู้กี่ร้อยเล่มแล้วนะครับ ถ้าคุณซื้อวันนี้นะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์คุณจะได้อันนี้ส่งไปที่บ้านเป็นของขวัญด้วยครับได้ไปพร้อมกันเลยแล้วเอาใช้คำทำเงินไม่มีเหรอ
มีค่ะ
อ่าอ๋อแล้วเราจะให้ใช้คำทำเงิน
นี่โปรนี้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่านะครับถ้าใครสนใจนะครับอันนี้นะ Content Genius ร้อยเทคนิคนะการทำคอนเทนต์ให้ดังปังรวยนะครับคุณจะได้คู่มือไปด้วยและได้คอร์สออนไลน์ไปด้วยราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ราคาปกติอยู่ที่สี่หมื่นค่ะ วันนี้ราคาพิเศษ แปดพันเก้าร้อย บาท
โอ้ใครเป็นคนตั้งราคาเนี่ยทำไมถูกจัง
โปร
ตกใจเลยอ่ะ
โปรปีใหม่ค่ะ
โปรแค่ช่วงนี้ค่ะ
วันเดียวนะครับทุกคนวันเดียว Content Genius แปดพันเก้าร้อย บาทราคา สี่หมื่น มันราคา สี่หมื่น จริงๆอ่ะ
ขายกันอยู่สองหมื่นหก
แปดพันเก้าร้อย บาททำไมถูกจัง ให้แค่สามคนแรกดีกว่า
ได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วอะราคานี้มันมันมันดูถูกสินค้าพี่เกินไปอะพี่รู้สึกกระกระอักกระอ่วนในการพูดสินค้าพี่ทำไมมันถูกอย่างนี้ แปดพันเก้าร้อย สามคนนะครับแล้วก็หลังจากนั้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับทุกคน Content Genius ไม่มีใครเคยได้ราคานี้มาก่อนนะไปพูดแค่นี้แหละ
อาจารย์คะให้อีกชุดได้ไหมคะ แปดพันเก้า
อีก อันนี้อีกชุด แปดพันเก้าร้อย สุดท้าย โอเค สิบเจ็ด วิชาหาเงินเก่งนะครับทุกคนยังไงคุณก็ต้องเรียนรู้ สิบเจ็ด วิชาหาเงินเก่งมีวิชาอะไรบ้าง สิบเจ็ด ที่ใช้ได้ตลอด แล้วก็หนึ่งในวิชานั้นคือวิชาใช้คำทำเงิน โอเคไหมวิชาใช้คำทำเงิน ผมจะให้วันนี้ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ให้อันนี้ไปด้วยนะปกตินี่สาย สามพันเก้าร้อย นะ อันเนี้ยเป็นเป็นคู่มือนะ คุณไปดูทำหัวข้อทำอะไรเนี่ยคุณทำหัวข้อทำอะไรเนี่ยปรึกษาอันนี้ก่อนคุณคนดูเยอะแน่นอน แล้วก็อันนี้ได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย ได้คอร์สออนไลน์ สิบเจ็ด วิชาหาเงินเก่งไปด้วยนะครับอ่ะโปรนี้เท่าไหร่ โปรนี้นะครับ
แปดพันเก้าค่ะ
แปดพันเก้าร้อย บาท สาม คนแรกนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท หลังจากนั้น หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าเบอร์บัญชีอ่าใครสนใจรีบลงทะเบียนนะครับ เบอร์บัญชีอันนี้นะครับ capture ไปเลยนะครับที่ปรึกษาทีมงานของผมนะครับเบอร์ capture ไปเลย เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ